เรียน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ขอสรุปผลการปฏิบัติงานในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อกรุณาทราบดังนี้ ด้านเวชกรรมป้องกันและเวชศาสตร์ทหาร ปฏิบัติภารกิจจำนวน เจ็ด ครั้ง การตรวจคัดกรองสุขภาพ นักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ก่อนการฝึก พร้อมให้ความรู้คำแนะนำการป้องกันการบาดเจ็บจากความร้อน ณ ค่ายฝึกภาคสนาม นักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพูการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ให้แก่ผู้ต้องขัง และดำเนินการตรวจสุขภาพร่างกายแก่ผู้ต้องขังและสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม ณ กองเรือนจำมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ มีผู้ต้องขังรับการตรวจสุขภาพทั้งหมด สี่สิบสาม นาย ดำเนินการตรวจสุขภาพร่างกายผู้บำบัดยาเสพติด ณ สถานฟื้นฟูสมรรถภาพวิวัฒน์พลเมือง มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ มีผู้รับการตรวจสุขภาพทั้งหมด สามสิบ นาย ด้านการส่งเสริมสุขภาพ ปฏิบัติภารกิจจำนวน หก ครั้ง ดำเนินการสอบสวนและควบคุมโรค มือเท้าปาก พร้อมแนะนำการป้องกันโรคแก่ครู ผู้ดูแลนักเรียน ในการดูแลสุขภาพอนามัยส่วนบุคคล ณ โรงเรียนอนุบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม เยี่ยมบ้านบุตรกำลังพลที่มีความต้องการพิเศษ ร่วมกับสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ณ บ้านพักสวัสดิการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จัดกิจกรรมโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ ให้แก่กำลังพลและครอบครัว ร่วมกับ พี ซี ที อายุรกรรม และแผนกโภชนาการ มีการให้ความรู้และให้คำแนะนำเรื่องโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูง เรื่องโภชนาการด้านอาหาร การดูแลสุขภาพจิต การออกกำลังกาย ณ สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ สิบสี่ ด้านการให้บริการและช่วยเหลือประชาชน จัดชุดชปประกอบกำลังกองอำนวยการรักษาความปลอดภัยจำนวน สิบเอ็ด ชุด สนับสนุนภารกิจชุดแพทย์เคลื่อนที่จำนวน หก ครั้ง ภารกิจชปจำนวน สี่ ครั้ง ด้านจิตอาสา จิตอาสาพระราชทานโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ร่วมกับกองส่งเสริมสุขภาพ ร่วมเยี่ยมบ้านผู้พิการ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการดูแลเอาใจใส่และห่วงใยผู้พิการในชุมชนรอบค่ายที่รับผิดชอบ ตามนโยบายกองทัพบกจำนวน สอง ครั้ง ด้านการพัฒนาคุณภาพ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพบริการผู้ป่วยนอก โดยกองผู้ป่วยนอก ได้แนะนำความรู้สุขศึกษาเกี่ยวกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แก่ผู้รับบริการและญาติ ณ ห้องตรวจโรคโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม การจัดกิจกรรมอบรม แนวคิดการสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ การสร้างนวัตกรรมภายในกองแผนก โดยมีวิทยากรจากภายนอกในการให้การอบรม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแลกเปลี่ยนความรู้ Unit School ชุมชนคนรักการออม โดยในกิจกรรมมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการออมอย่างมีความสุขด้วย Mindset Money Mindset ณ ห้องประชุมพลโทปัญญาอยู่ประเสริฐ โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม การปฏิบัติงานที่สำคัญของหน่วย ดำเนินการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์งดสูบบุหรี่ไฟฟ้า และเปิดการให้บริการคลินิกฟ้าใส ณ ห้องตรวจโรคอายุรกรรม ให้คำปรึกษาสำหรับผู้ที่ติดบุหรี่ และมีความต้องการอยากเลิกบุหรี่อย่างเด็ดขาด โดยเปิดให้บริการทุกวันพฤหัสบดี ณ ห้องตรวจโรคอายุรกรรม โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม จัดกิจกรรมบริจาคโลหิต เพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ ในโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ดสิบ ล้านซีซี ชวนทำความดีด้วยการบริจาคโลหิต เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับหน่วยงานทหาร หน่วยงานภาครัฐ และเอกชน จำนวนการบริจาคโลหิตรวม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ซีซี จัดโครงการฝึกทบทวนและฟื้นฟูวินัยของกำลังพล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูวินัยของกำลังพล ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งยังเป็นการพัฒนาบุคลิกภาพ คุณลักษณะทางทหารต่างๆ ณ อาคารสโมสรนายสิบ โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมขอจบการนำเสนอค่ะ